ห้องกากากอยู่ฟัง ป้า พี่น้อง นี่ครับ ป้า ไม่อยู่ใกล้กัน แท้เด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 ป้า ออกเท่อีหลีเนาะค่ะพี่น้อง ตะมุตะมิเด้อค่ะพี่น้องมึงเนี่ยค่ะเด้อ ป๊าดเป็นเงาค่ะพี่น้อง ละเงาเนี่ยเนาะ จ้าพี่น้อง ป๊าดอลังการค่ะ ขาบักใหญ่ คุณนะวรรณภาใจจ้าพี่น้อง เนี่ยว่า ทางผุดก็ เห็นละงูไข่นี่ก็ได้ ลบออกแบบนี้ สวัสดีค่ะพบเจอกับวรรณภาพาลุยเด้อค่ะพี่น้องวันนี้เรามาเจอกันที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนคือเก่าเด้อค่ะพี่น้องเดินทางมาจากพะเยาอีกคือเก่าค่ะ มาลุ้นน้ำกันค่ะว่าสิเป็นตะตื่นเต้นบ่ค่ะรอบนี้ไปเบิ่งน้ำกันเด้อค่ะพี่น้อง พี่น้องเอ้ย สาวจันแลมพ่อยังห้องกากกากทางพุ่น ค่ะมาเหมือนเก่าค่ะเพิ่มเติมคือกอบสายลุยมานำเนาะค่ะเนาะมือนี่เนาะพี่น้อง ห้องกากกากอยู่ฟัง พุ่น มึงเนี่ย เบิ่งเสียงข้าเจ้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย พ่อเห็นอย่างบุค่ะ เอาแหกมาของวรรณภาเด้อจ้า เอาค่ะพี่น้อง นี่ดอกที่สองมูเพิ่นอยู่ไกลๆป้าดพี่น้องดอกใหญ่ค่ะ ซ้ำกระปั้นเลยแม่ ซ้ำกระปั้นวรรณภาเลยค่ะ ป้าด พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าด สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง โอ้ยมาทีไรไม่ผิดหวังเลยค่ะ ป๊าดสะอ่อนดิ นี่พี่น้องเห็ดเผิงเขาดอกตุ้มๆจ้ะ ดอกมันอันนี้ เห็ดเผิงเขาค่ะพี่น้อง เจอแล้วค่ะ ของแสบของหวานค่ะพี่น้อง นี่ ป๊าดค่ะพี่น้องสามไข่แง่กันออกค่ะ อุ้ย เสียบจุ๊บหนึ่ง นี่คือสิเป็นไข่เห็ดละงู เหลืองมั้งค่ะ พี่น้องค่ะงามคักเด้อจ้าพี่น้อง ป๊าดอลังการคัก ขาบักใหญ่คุณนะวรรณภาจะบ่ถอนออกเด้อค่ะ ให้เขาเป็นเสื้อต่อไปจ้าพี่น้อง นี่ว่า ทางผุดกับห้องกากากอีกแล้วค่ะพี่น้อง น้องโง่ค่ะพี่น้องมาที่นี่ ทั้งบานทั้งตูมอยู่น้ำกันค่ะอ้อมเงาใหม่อยู่ อืม วรรณภาบ่เอาตีนเด้อจ้ามันเปื่อยง่ายค่ะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดละโงกขาวเอาอยู่จ้า อันใด อ่อนๆกับบ่เอาค่ะพี่น้อง ไม่เคยผิดหวังค่ะ อืม งามค่ะ ขาเพิ่นอยากเปื่อยเปื่อยค่ะพี่น้อง ป๊าดผู้นั้นค่ะพี่น้องมึง ลบยาออกอีกกันเด้อ ป๊าดพี่ค่ะ โอ้โหพอละโงก เป็นหมูเลยค่ะพี่น้อง นะ สี่ไข่ค่ะ สี่หมูนี่สี่ อืม พ่อพ่อหัวโกโรเกเดแดงจึงคืนค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำกันว่ามีจักดอกหนึ่ง สี่แล้วที่เท่าที่เห็นนะจ๊ะ ป๊าดอันนี้แฝดค่ะพี่น้อง สาม โอ้โห ป๊าดเป็นหมูป๊าดเห็นดอกยุง ป๊าด ป๊าดดอกน้อยๆเต็มอยู่แม่ค่ะพี่น้อง เห็นไหม ป๊าดนี่ดอกหนึ่งเด้อค่ะนี่ดอกหนึ่ง ป๊าด อลังการมากเลย อันนี้คือว่าท่านได้เปิดเป็นทางการเนาะ เปิดที่เป็นโมค่ะพี่น้องเบิ้งมันมันติดดอกหน่อยติดดอกหน่อยวันนะคะจะบ่เอาเนาะค่ะเนาะ จีตัดไว้เลยจ้ะ ดอกหน่อยเต็มอยู่ค่ะ อ๋อแต่ละโมแม่ค่ะพี่น้อง สามเกลือค่ะพี่น้อง สามเกลืออยู่น้ำกันค่ะ โอ้ยอยู่ใต้อัน ขอนเลยค่ะ ตัดเป็นเสื้อไว้เด้อค่ะพี่น้อง อืม เดี๋ยวหุย สวยๆเนาะ พอแล้วค่ะพี่น้องอีกอุ้ย หมู่เดียวกันที่วรรณภาเคลียร์เมื่อกี้เลยเด้อค่ะ นะ แต่ว่ากำลังมา ย่างพออีกเฮ็ดหัวพ่อวออยู่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ย งามค่ะค่ะแห้งเคลียร์แห้งเจอเด้อค่ะ ป๊าดนี่คุณนะ พี่เด ป๊าดพี่น้องงามค่ะโอ้ยมันเลี้ยงแถวเลยค่ะ โอ้โหเลี้ยงแถวออกกันเลยทีเดียวจ้ะ ออกคักอีหลีเด้อจ้ะพี่น้องกระตายอยู่ใส่เนาะค่ะ ข้าตะเคีย ป๊าด โอ้ย ติดไว้ตวงไปน้ำ ป๊าดพี่ อันลูกน้อยๆเต็มเนาะค่ะพี่น้องลูกน้อยๆเพิ่น เดี๋ยวนะคะเอาใหม่ออกค่ะ อุ้ย สะเทือนไหมคะ อือแต่ละโม นกยูงหลายตัวนำกันเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะพุ่นพุ่นพุ่น พุ่นค่ะพี่น้องเห็ดพอวอจักดอกเขาไปเบิ่งน้ำกันจ้าเห็นตะขาพุ่นน่ะเขาน่ะป้าดเห็นตะขาพอวอวรรณภาสิเปิดเบิ่งเบิ่ง พร้อมๆกันเด้อค่ะพี่น้อง ป้า ด พี่น้องเบิ่งกันเดี๋ยววรรณภาตั้งก่อนเอา มาเบิ่งมาเบิ่งพี่น้องวรรณภากำลังตั้งได้ กำลังตั้งกล้องได้นะคะ ตะมุตะมิเด้อค่ะพี่น้องมึงเนี่ยดอกน้อยๆเต็มเลย เป็นสีเป็นเศร้าค่ะอยู่นี่ ป๊าดเอาเก็บกันสวยๆค่ะพี่น้องแดดกับพ่อแดดเนาะค่ะเนาะ อดเอาเด้อค่ะพี่น้องเหลี่ยมตาจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ นะ ป๊าดเป็นเงาค่ะพี่น้อง สามดอก เงาแต่ละเงาเนี่ยเนาะ พอดีแซ่บๆเลยค่ะในหวาน เห็ดผึ้งหวานนะจ๊ะ ผึ้งนกยูงค่ะ เห็ดผึ้งสาดก็เป็นหมูเป็นหมูเด้อค่ะพี่น้อง คาดว่าทางนี้เขาเจ้าอ่ะ กินกะ ส่วนหน่อยเนาะค่ะเนาะ นะป๊อดนะคะเนาะ คุณนะ โอ้โห อันนี้บ่มีบ่มีหมูค่ะพี่น้องแต่ว่า โยมอ้อมกันเป็นเห็ดผึ้งสาดจ้ะ แสงตะเวนจ้ะ คือเก่าค่ะ อืม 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 แต่ดอกใหญ่ๆนะจ๊ะ อ๋อเห็ดเผิงสาดหยัก ซ่อมฝ่ามือค่ะพี่น้อง เห็ดเผิงสาดใหญ่ กระโพดโพ ผมโม่บักตนอีหลีเด้อจ้ะ ปาด คุณค่ะ เหลืองหุยค่ะเต็มหน้าจอเลย ละโงกสม โอ้น่ารักค่ะพี่น้องบานไม่ไหมจ้า พี่น้องคะ พุ่น ป้าดไปเบิกกันจ้าพี่น้อง แท้เดเด เดเด เดเดป้าด เห็ดผึ้งนกยูง สวยๆหนึ่งคู่ค่ะ ออกเท่อีหลีเนาะค่ะพี่น้อง ป๊าดเหลืองไอ้หุย ป๊าดพี่น้องเอ้ย สมงามคักแน่แท้ค่ะ มาเบิ่งความน่ารักตุมุติมิเนาะค่ะ สามดอกน้ำกันเลยจ้าพี่น้องเอาโลด เอาโลดค่ะเอาโลด มันขึ้นสูงเนาะ เบิ่งความตุปุติปิค่ะพี่น้อง <laughs> พี่พี่ดอกหนึ่ง ว้าว ปื๊ดอย่างคือมาเกิดอยู่เทิงพี่ค่ะอ๋อเพิ่นอยู่ขอนค่ะ ขี้ขอนเกิดเด้อจ้านี่ อ้าว อยากเกิดจากไหนก็เกิดโลดขันงามปานนี้ค่ะพี่น้อง หัวเหลี่ยมม่งม่งค่ะพี่น้องเขาบ่มีหมู่เด้เนาะ มันกำลังสิดันออกบ่ค่ะพี่น้อง หัวเหลี่ยมคักเหลี่ยมเนี่ย นี่ เห็ดเผิ่งหวาน แต่เก่าออกเป็นหมู่เนาะค่ะพี่น้องเห็ดเผิ่งเขาจ้ะเห็ดเผิ่งหวานจ้ะโอ้ไข่หนึ่งค่ะป๊าด นี่หมูมันอยู่ค่ะพี่น้อง ก็ห่างบ่อยู่ใกล้กัน ไม่อยู่ใกล้กัน โอ้ไข่ไข่ไข่ พี่ค่ะป๊าดพี่น้องพ่วมดันดินขึ้นเด้อค่ะไข่เห็ดละโงกค่ะพี่น้อง นี่วรรณภาเห็นอยู่นี่อีกดันดินออกคือกันค่ะ ออกน้ำมอดน้ำอย่างนี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่คุณนะสองไข่สามไข่ หมูเขาอยู่นี่นี่เอง ดันขี้ดินขึ้นไวๆค่ะพี่น้อง ละโงก แดงละโงกเหลืองมั้ง อือ มึงหม่องเพิ่นออกเลยค่ะพี่น้อง ดึงยากแท้ เบิ่งเห็ดนะคะพี่น้องปานกระตุน เนี่ย ขาเพิ่น แดดส่องจังเลย ลบ ออกน้ำยังสี่เด้อค่ะพี่น้อง เห็ดละโงกไข่นี่ก็ได้ ลบออกแบบนี้ ผลงานวรรณภาค่ะคนเดียวล้วนๆเด้อจ้าเบิ่งเห็ดเผิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องเห็ดเผิ่งนกยูงเป็นหมู่เลี้ยงแถวกันเลยค่ะเห็ดละโงกอะ สวยคือกันค่ะพี่น้องทั้งไข่ทั้งจุ่มเนาะค่ะเนาะ สวยๆค่ะพี่น้องจังใดก็ฝากพี่ฝากน้องในเด้อค่ะกดติดตามให้วรรณภาในเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะพี่น้อง ขอบพระคุณทุกกำลังใจค่ะคลิปหน้ามาพ้อกับวรรณภาใหม่ค่ะพี่น้องคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ลงดอยแล้วค่ะพี่น้องเมื่อยค่ะ